สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ อี พี นี้นะครับที่ยังอยู่ในเรื่องของอลูมิเนียมอยู่นะครับตัวนี้นะครับของที่ร้านก็จะมีพิมพ์จีบอลูมิเนียมนะครับจะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับแต่วันนี้จะยกมาคือจะเป็นตัวสามสองหนึ่งเก้านะครับที่จะเป็นไซส์ที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับไซส์นี้นะครับจะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับที่ขายดีของที่ร้านนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นพิมพ์จีบอลูมิเนียมนะครับสามสองหนึ่งเก้านะครับอันนี้ขนาดของก้นฐานนะครับ ขนาดของฐานนะครับด้านล่างนะจะอยู่ที่ห้าเซนนะครับ ความสูงนะครับจะอยู่ประมาณสี่เซนนะครับ อ่า ถาดตัวอย่างนะครับอันนี้จะวางไว้ทั้งหมดหกชิ้นพอดีนะครับถาดตัวนี้จะขนาดที่เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับสามารถวางพิมพ์จีบอลูมิเนียมนะครับสามสองหนึ่งเก้าได้ทั้งหมดหกชิ้นนะครับจะเป็นราคาของตัวพิมพ์นะครับก็คือหนึ่งแพ็คยี่สิบชิ้นนะครับราคาแปดสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดเป็นแพ็คใหญ่นะครับก็คือหกสิบใบนะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ที่ไซส์นี้เป็นยอดนิยมนะคือเป็นไซส์ที่หาแพ็กเกจใส่ง่ายนะครับหากระดาษรองอ่าตัวของอลูมิเนียมนะครับได้ง่ายนะครับตัวนี้สามารถนะครับอบได้นึ่งได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เข้าไมโครเวฟนะครับกระดาษของที่ร้านนะครับของเราก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับเป็นรุ่นของไต้หวันกับ Star Product นะครับตัวนี้จะเป็นรหัสสี่เจ็ดสามเจ็ดนะครับสี่เจ็ดหมายความว่าไงหมายความว่าฐานนะครับกว้างสี่สิบเจ็ดมิลนะครับส่วนความสูงจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดมิลนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะครับจะมีสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะที่ไม่ได้มาโชว์นะครับ อันนี้จะใส่กับพิมพ์อลูมิเนียมสามสองหนึ่งเก้านะครับได้พอดีนะส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นของ Star Product นะครับตัวนี้นะครับ รหัสก็คือ นะครับนี่หนึ่งสามหกหนึ่งนะครับตัวนี้นะ จะใส่ได้พอดีเหมือนกันนะครับก็คือเป็นไซส์มาตรฐานทั้งคู่นะครับสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเออโทษทีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับตัวนี้จะมีหกร้อยใบนะครับส่วนตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วแต่สีนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสีก็คือมีสีแดงกับสีน้ำตาลนะครับสีแดงจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับสีแดงกับสีน้ำตาลราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับส่วนตัวนี้สีขาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทอันนี้จะมี หนึ่งพัน ชิ้นนะครับส่วนด้านนี้จะเป็นกล่องมาตรฐานสำหรับหกชิ้นที่ใส่นะครับจะมีบล็อกให้ใส่พอดีนะครับ รับระหว่างตัว หน้าของเขานะครับตัวฐานด้านล่างนะจะใส่ได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับมีทั้งหมดยี่สิบใบนะครับอันนี้จะขายเป็นแพ็คนะครับพร้อมกับฐานไปในตัวนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหกชิ้นนะครับของที่ร้านจะมีหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับแล้วก็ตัวสี่ชิ้นแล้วก็ไปหกชิ้นแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล่องใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นเก้าชิ้นกับสิบสองชิ้นลงกล่องแพ็กเกจให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นกล่องหกชิ้นนะครับ นี่ใส่คร่าวๆให้ดูนะ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องหกหลุมนะครับที่ใส่ได้พอดีเลยนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับเป็นแพ็กเกจสวยงามนะครับเรียบหรูมีสไตล์นะครับพร้อมกับตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับว่าจะเป็นริบบิ้นนะครับอันนี้ของที่ร้านเองนะครับก็จะมีตัวนี้นะเข้ากับ เทศกาลหรือเข้ากับตัวกล่องกล่องนะครับอันนี้สีทองนะครับพร้อมกับกล่องสีขาวอันนี้จะสวยมากนะครับ ส่วนอีกตัวนึงก็เทศกาลนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับปีใหม่ปีนี้เนาะ นี่นะครับ นะ อ่า เดี๋ยวจะมาย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับตัวนี้นะครับยี่สิบใบนะครับราคาอยู่ต่อแพ็คนะครับแปดสิบห้าบาทนะครับส่วนตัวหกสิบใบนะครับราคาจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับราคานี้หาได้ที่นี่ที่เดียวนะครับที่ครบครันเบเกอรี่ครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ